ริดสีดวงทวารคืออาการที่มีกลุ่มของหลอดเลือดดำสะสมที่บริเวณปลายสุดของลำไส้ใหญ่หรือขอบรูทวารหนักทำให้มีลักษณะโป่งพองและยื่นออกมาจากรูทวารหนัก สาเหตุของการเกิดโรคริดสีดวงทวารสามารถเกิดได้ทั้งทางพันธุกรรมจากพฤติกรรมอย่างการประกอบอาชีพที่ต้องยืนนานๆการนั่งถ่ายอุจจาระเป็นเวลานานอาการท้องผูกการทานอาหารที่มักทานแต่เนื้อสัตว์และดื่มน้ำน้อยรวมทั้งการแทรกซ้อนของโรคอื่นๆเช่นโรคตับแข็งหรือไวรัสตับอักเสบบีเป็นต้น ริดสีดวงทวารแบ่งออกเป็น2ชนิด ชนิดแรกคือริดสีดวงทวารชนิดเป็นภายในซึ่งจะไม่โผล่ออกมาให้เห็นและไม่สามารถคลำหาเจอได้ด้วยเป็นลักษณะที่เกิดเหนือรูทวารขึ้นไป จะถูกห่อหุ้มด้วยเยื่อลำไส้ใหญ่ตอนปลาย และจะไม่ก่อให้เกิดความเจ็บปวดหากยังไม่มีอาการแทรกซ้อน ชนิดที่2คือริดสีดวงทวารชนิดเป็นภายนอกเป็นริดสีดวงที่สามารถมองเห็นและคลำเจอได้จะเกิดขึ้นบริเวณปากรอยย่นของทวารหนักโดยหลอดเลือดจะโป่งพองและถูกคลุมด้วยผิวหนังทำให้เกิดความเจ็บปวดที่สามารถรู้สึกได้ซึ่งริดสีดวงชนิดนี้มักมีเลือดไหลออกมาขณะขับถ่ายและมีอาการคันบริเวณทวารได้ โดยอาการของโรคริดสีดวงสามารถแบ่งออกได้เป็น4ระยะ ระยะที่1เส้นเลือดจะโป่งพองในทวารหนักทำให้มีเลือดเวลาถ่ายอุจจาระและเลือดจะออกมามากขึ้นหากมีอาการท้องผูกร่วมด้วย ระยะที่2หัวริดสีดวงจะมีขนาดใหญ่มากขึ้นสามารถสังเกตเห็นได้ว่ามีก้อนเนื้อยื่นออกมาเวลาเบ่งอุจจาระ และจะหดเข้าไปในทวารหนักได้เองเมื่ออุจจาระเสร็จ ระยะที่3อาการจะมีความรุนแรงมากขึ้นเวลาเบ่งอุจจาระหัวริดสีดวงจะโผล่ออกมามากกว่าเดิมและจะโผล่ออกมาทุกครั้งที่เกิดการเกร็งในช่องท้องเช่นตอนไอจามหรือยกของหนัก และหัวริดสีดวงที่โผล่ออกมานั้นจะไม่สามารถหดกลับไปได้เองจะต้องใช้นิ้วมือดันเข้าไปจึงจะสามารถกลับเข้าสู่รูทวารได้ ระยะสุดท้ายหัวริดสีดวงจะโตมากขึ้นและสามารถมองเห็นจากภายนอกได้ชัดเจนร่วมกับมีอาการแทรกซ้อนอย่างอาการปวดบวมอักเสบมีเลือดไหลอยู่ตลอดเวลาอาจมีน้ำเหลืองหรือเมือกปนจนทำให้เกิดความชื้นและสกปรกเสี่ยงต่อการติดเชื้อได้ง่ายและถ้าหากยังมีเลือดออกมาอยู่เรื่อยๆอาจส่งผลให้เกิดอาการซีดอ่อนเพลียน้ำหนักลดและมีอาการหน้ามืดได้ สำหรับวิธีการดูแลรักษาโรคริดสีดวงทวารในขั้นแรกควรดูถึงระดับความรุนแรงของอาการว่ามีมากน้อยแค่ไหน หากยังเป็นในระยะที่ไม่รุนแรงมาก ก็สามารถดูแลตัวเองด้วยการรับประทานอาหารที่มีกากใยสูง เพื่อป้องกันการเกิดอาการท้องผูก ซึ่งเป็นหนึ่งปัจจัยที่ทำให้โรคริดสีดวงทวารกำเริบหนักมากขึ้น และควรดูแลบริเวณที่เป็นริดสีดวง ให้แห้งและสะอาดอยู่เสมอ ควบคู่กับการแช่น้ำอุ่นวันละ 2-3 ครั้ง นอกจากนี้แพทย์อาจจะให้ใช้ยาระบาย ยาเหน็บ หรือยารับประทานที่ใช้ในการรักษาริดสีดวง และถ้าหากมีอาการรุนแรงเพิ่มมากขึ้น แพทย์จะใช้วิธีการรักษาตามการวินิจฉัย ไม่ว่าจะเป็นการฉีดยา การใช้หนังยาง เพื่อให้หัวริดสีดวงฝ่อและหลุดออกมา โดยวิธีนี้ต้องทำโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ เพราะอาจเกิดการติดเชื้อและผลข้างเคียงได้ในอนาคต ในกรณีที่มีความรุนแรงถึงขั้นที่หัวริดสีดวงยื่นออกมาจนไม่สามารถดันกลับเข้าไปได้อีกจำเป็นต้องเข้ารับการผ่าตัด แต่อย่างไรก็ตาม แม้จะทำการรักษาแล้วก็ยังมีโอกาสที่จะเกิดโรคริดสีดวงทวารซ้ำได้อีก และจะดีกว่าไหมถ้ามีตัวช่วยที่ทำให้สามารถดูแลและป้องกันการเกิดริดสีดวงทวารได้ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารริดจิ ผสานพลังสมุนไพรกว่า 6 ชนิด ช่วยบรรเทาอาการจากริดสีดวงทวารหนัก พร้อมลดอาการปวด บวม อักเสบบริเวณทวารหนัก อีกทั้งยังกระตุ้นการเคลื่อนไหวของลำไส้ ลดการตกค้างของอาหารในกระเพาะอาหาร ปรับสมดุลของร่างกาย ให้การขับถ่ายเป็นไปอย่างปกติ ปรึกษาปัญหาสุขภาพและอาการจากโรคริดสีดวงทวาร คลิกหาเรา